สำหรับลูกค้าที่จะลงโปรแกรม Golabel นะครับ แล้ว install ไม่ได้นะครับ เพราะว่าติด Net Framework 3.5 นะครับให้เรามาที่ตัวแว่นขยายตรงนี้นะครับที่ Search นะครับ แล้วเราก็ค้นหาคำว่า Setting นะครับตรงนี้นะครับเสร็จพอเราเจอ Setting เสร็จแล้วนะครับให้เราเลือกไปที่ตัวแอปนะครับคำนี้นะครับตัวนี้นะครับแอป uninstall default optional นะครับ แล้วก็ feature นะครับ ตรงนี้นะครับนะครับเห็นนะครับ เสร็จแล้วพอเข้ามาที่หน้า App and Feature นี้นะครับ ให้เรามาที่ขวามือนี้นะครับ จะเห็นคำว่า Program and Feature ครับ ให้กดเข้าที่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะเจอหน้า Program and Feature ที่เป็นแบบนี้นะครับจะสังเกตเห็นคำว่า Turn Windows Feature on or off นะครับให้เราคลิกเข้าไปในนี้นะครับ โอเค ทีนี้ของลูกค้าเนี่ย ถ้ายังไม่มีตัว Net Framework 3.5 นะครับ เราจะต้องมาคลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะทำการดาวน์โหลดตัว Net Framework 3.5 มาให้นะครับ เราก็รอให้โปรแกรมดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะอัปเดตตัว Net Framework 3.5 ได้ให้นะครับ ก็ความเร็วก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของลูกค้านะครับ ว่าเร็วหรือช้านะครับ มันก็จะดาวน์โหลดลงมาให้ แล้วก็ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถลงโปรแกรม Golabel ได้ปกติครับ ขอบคุณครับ